ครับ กับสวัสดีครับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาเบิ่งงัวนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ นี่ก็เป็นปีใหม่พอดีนะครับ เบิ่งงัวก็ได้หยังอะ สมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่พอดีนะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ออกมื้อเช้านี่ครับ ประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ออกประมาณ 6 โมงเช้านี่แหละนะครับ ตั้งชื่อว่าอีปีใหม่ว่าซั่นนะครับ ได้ตัวแม่นะครับ นะครับ งัวน้อยนะฮะ ตกใจนะครับ ได้ตัวแม่นะครับ อันนั้นเป็นแม่มันนะครับ อันนั้นเป็นแม่มันนะครับ ผมก็บ่ได้เข้าไปในคอกนะครับ มันก็บ่ลึงกับผมปานใดเนาะ อันนี้เป็นงัวนะครับ อันนี้เป็นท้องแรกนะครับ เป็นท้องแรก พ่อมันนี่ ผมก็เคยเห็นอยู่ทีหนึ่งนะครับ เป็นงัวบดนะครับ สีดำ เป็นบราห์มันนะครับ เพิ่นเอามาทับ เป็นทับโตนะครับ บ่ได้หลอด เพิ่นว่าเพิ่นเคยผสมหลอด <coughs> ตัวนี้เคยผสมหลอดอยู่สองรอบนะครับ บ่ติดนะครับ ปกติเพิ่นผสมสามรอบ มาที่นี่รอบสามมันก็เลยบ่เอานะครับ เลยเอาโตมาทับนะครับ แล้วก็มีอีกคู่นี้นะครับ คู่นี้นะครับ อีสายมือนะครับ สายมือเป็นตัวแม่นะครับ เป็นแม่มันนะครับ นี่ท้องอยู่ห่างกันกับตัวนี้อยู่เดือนหนึ่งนะครับ คู่นี้อยู่เดือนหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวประมาณปลายๆ เดือนนี้นะครับ เมื่อสักเดือนหน้านะครับ ก็สิน่าจะคลอดนะครับ เดี๋ยวมันคลอดก็จะมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง อันนี้สองตัวนี้เป็นแม่ลูกกันนะครับ ลุกแล้ว ลุกแล้วนะครับ ก็ยืนกลางๆ อยู่นะครับ ท่านได้แข็งแฮงนะครับ อีละนะครับ น้องปีใหม่นะครับ ย่างมา ตอนนี้มีสี่ตัวแล้วนะครับ อีกประมาณต้นเดือนนะครับ ประมาณปลายเดือนนะครับ ปลายเดือนมกราเนี่ยครับ ปี 67 นะครับ น่าจะอันนั้นนะครับ จะได้อีกตัวหนึ่งกลายเป็นห้าตัวนะครับ ประมาณมกรานะครับ ครับ
ยืนกัน
ไอ้ตัวแม่ แม่สี่ตัวนะครับตอนนี้ <laughs> โชคดี หมานแฮงนะครับ
กินนมอีกแล้ว
เออ แต่มันให้กินทีหนึ่งแล้วมันมื้อเช้านี่เตะเนาะพ่อเนาะ มื้อเช้ามันเตะ
มันเจ็บนม
มื้อเช้านี่มันก็สิเจ็บอยู่นั่นละ คือว่านั่นล่ะ
มันนมใหม่เด้
เป็นแม่สาวนะครับ
ใหม่มันบ่เคยดูด
มันเป็นแม่สาว
บัดนี้กินเทื่อนึงแล้วยามไปยัง กินเบิ่งเจ็ดแปด
อีกำไรก็คือกันแม่นบ่
เออ นี่ก็เตะที่แรก
ยังก็เตะ ตัวนี้กับตัวนี้กับแม่ลูกกัน
กินเทื่อนึงแล้วมันก็ปล่อย
บ่ลามเลยแม่นบ่ ยามมัน แต่ลูกมันไปไกลมันสิหุน
ที่
แล้วซุมในคอกนำกันก็บ่นั่นเนาะ
มันบ่ทนต้น มันก็สิแก้เข้ามันนี่เลย
คือบ่แก้เชือกออกเนี่ย มันสิไปข้องเด้ ไปเหยียบไปหยังเด้
จังหวะ
แก้เชือกมันออกโลดผมว่า อีอันนี้คือกันนี่ ถ้าล่ามอีเดียว
อีนี่มันบ่ให้จับ อีน้อย
อีธันวานี่บ่ให้จับบ่ บ่ เราไปแก้เชือกออกครับ กำลังกินนม กำลังกินนม น้องกำลังกินนมอยู่นะครับ ย่างแข่งแล้วตอนนั้น
โอ้ย แล่นเอาขวดมันออก
<laughs> อ้อมเทียบนี่ติ
ออกที่หัวเลย ไปตัดไม้มาเฮ็ดนี่ออก
โอ้ เฮ็ดมาเสริมดิ
ออกไปเปิดยำแกงผัก
เอ้ย
ไปเปิดติดเลย
<laughs> ย่างแข็งดิ น้องก็ออกหมดแล้วบ่พ่อ
หมดแล้ว
ลกมัน
ออกเสียแล้ว
อ๋อ มันคือได้สองชิ้นปะ
มันขาดเนี่ย มันเหยียบขาด ไปหาลูกมัน
มันจังเลียกันอยู่ติตอนนี้ <laughs> ไปละ ไป งาม งาม น้อยๆ มันก็งามอยู่ ใหญ่ขึ้นมันจักสิเป็นจั่งใดดอก หึ หยังมันสิกินหญ้าเหรอติ ฮะ
หาดมหาดินไปเจอมาหาหมุนอันนี้ออกวันนี้บ้า
ว่ามันก็รอดได้เนาะ ตัวน้อยๆ นึง ย่างกำลังแข็ง บ่คือควายเนาะ ควายย่างแข็งไว กินอีกแล้ว
กินดู มันกินแต่ละหน่อย มันบ่น้อย
ปานแมว
กินดู กินหน่อย
ปานแมวโลด กินหน่อยๆ ได้แมว ถ้าหากินดู กินนมอีก <coughs> หน้ามันสั่นวะ สั่นเด้อ รอเบิ่งอีนั่นออกอีก โอ้ มานำกันห้าตัวม่วนกุ๊บแล้วเจ้า
มันโดนก็ไปขายออก
บ่อัน หยังก็อันมีของเลี้ยงสิบ่อันนั่นติ <laughs> โอ้ ถ้าสิได้ขายก็ 4-5 เดือนพุ้นเด้อ กลางปีพุ้นเด้อ อีนี่ก็สิทับพอดีล่ะนี่ อีแม่สาวนี่ พุ้นละนาพอดีแม่นบ่ ลงนาพอดีแม่นบ่ ประมาณพฤษภา โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ